จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะมีการจัดแสดงโขนทั่วทิศแผ่นดินไทยนะคะ เรื่องรามเกียรติ์ชุดพรหมพงศ์วงศ์อสุราค่ะ ซึ่งก็มีในงานประเพณีเทศกาลมาฆปุรณมีบูชา ทะเลทุงอีสาน ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากค่ะ ที่เวทีกลางประเพณีเทศกาลมาฆปุรณมีบูชา ทะเลทุงอีสาน บริเวณโบราณสถานพระธาตุยาคูอำเภอกำราไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ มีการแสดงโขนทั่วทิศแผ่นดินไทยเรื่องรามเกียรติ์ชุดพรหมพงศ์วงศ์อสุรา จัดโดยวิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ซึ่งมีนายสุประสิทธิ์กอเจริญยศผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ประชาชนชาวจังหวัดกาฬสินธุ์และจังหวัดใกล้เคียงมาร่วมชมการแสดงค่ะ ซึ่งจากการแสดงโขนชุดนี้มีทั้งหมด สี่ ฉากนะคะ ประกอบด้วยฉากสวรรค์ ฉากท้องพระโรงกรุงลงกา ฉากตำหนักใน แล้วก็ฉากสนามรบค่ะ
การแสดงโขนเป็นศิลปะการแสดงนาฏศิลป์ชั้นสูง อันรวมภูมิปัญญาศาสตร์และศิลป์ของไทยหลายแขนงเข้าไว้ด้วยกัน ทั้งวรรณศิลป์ คีตศิลป์ นาฏศิลป์ ทัศนศิลป์ และหัตถศิลป์ค่ะ การแสดงโขนอยู่คู่กับสังคมไทยมายาวนานนะคะ
อืม
โดยได้มีการปรับการแสดงเพื่อให้เหมาะสมกับรสนิยมของผู้ชม และความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีการแสดงในแต่ละยุคสมัย เป็นการแสดงที่ไม่ได้ชมกันง่ายๆค่ะ ต้องบอกเลยว่าขอแสดงความยินดีกับชาวกาฬสินธุ์อย่างมากเลยที่มีโอกาสได้มาชมการแสดงชั้นสูงแบบนี้นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ